แดดมันร้อน คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทนตากแดดทั้งวัน ก็อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัว เอาไว้ใช้ทำครัวใช้กรีดยางตัดอ้อยขุดมัน แต่กลัวหน้าหนาวกลัวหุ่นยนต์หนุ่มสาวไม่ชอบหนาวแอบก่อไฟผิง แดดมันร้อน คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทนตากแดดทั้งวัน ก็อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัว เอาไว้ใช้ทำครัวใช้กรีดยางตัดอ้อยขุดมัน แต่กลัวหน้าหนาวกลัวหุ่นยนต์หนุ่มสาวไม่ชอบหนาวแอบก่อไฟผิง แดดมันร้อน คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทนตากแดดทั้งวัน ก็อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัว เอาไว้ใช้ทำครัวใช้กรีดยางตัดอ้อยขุดมัน แต่กลัวหน้าหนาวกลัวหุ่นยนต์หนุ่มสาวไม่ชอบหนาวแอบก่อไฟผิง แดดมันร้อน คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทนตากแดดทั้งวัน ก็อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัว เอาไว้ใช้ทำครัวใช้กรีดยางตัดอ้อยขุดมัน แต่กลัวหน้าหนาวกลัวหุ่นยนต์หนุ่มสาวไม่ชอบหนาวแดดมันร้อน คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทนตากแดดทั้งวัน ก็อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัว เอาไว้ใช้ทำครัวใช้กรีดยางตัดอ้อยขุดมัน แต่กลัวหน้าหนาวกลัวหุ่นยนต์หนุ่มสาวไม่ชอบหนาวแอบก่อไฟผิง แดดมันร้อน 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 คนไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะทนตากแดดทั้งวัน ก็อยากจะซื้อหุ่นยนต์สักตัว เอาไว้ใช้ทำครัวใช้กรีดยางตัดอ้อยขุดมัน แต่กลัวหน้าหนาวกลัวหุ่นยนต์หนุ่มสาวไม่ชอบหนาวแอบก่อไฟผิง